สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy มีสูตรขนมปังอร่อยๆมาฝากเพื่อนๆกันครับนั่นก็คือเมนูขนมปังครีมสดครับตัวแป้งขนมปังเนี่ยมีความเหนียวนุ่มนะครับส่วนตัวไส้เนี่ยมีความหวานมันหอมแล้วก็ละมุนลิ้นมากๆเลยนะครับพอเราใช้วิปปิ้งครีมมาผสมกับตัวคัสตาร์ดนะครับทำให้เนื้อเนี่ยมันละมุนเบาแล้วก็หวานกำลังดีเลยนะครับสูตรนี้รับรองว่าเพื่อนๆจะต้องติดใจแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของขนมปังนะครับก็จะมีแป้งขนมปัง350 กรัม แป้งเค้ก150 กรัม นมสดชนิดจืด200 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย100 กรัม ไข่ไก่1 ฟอง เนยสดชนิดจืด50 กรัม เกลือเศษ1/4 ช้อนชาแล้วก็ยีสต์1ช้อนโต๊ะครับ ต่อไปในส่วนของไส้คัสตาร์ดนะครับก็จะมีนมสด200 มิลลิลิตร น้ำตาลทราย70 กรัม แป้งข้าวโพด25 กรัม ไข่แดง2 ฟองเนยสดชนิดจืด20 กรัม เกลือเศษ1/4 ช้อนชา วิปปิ้งครีม150 กรัมแล้วก็กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชาครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำนมสดชนิดจืดที่อุณหภูมิห้องหรือเป็นนมอุ่นนะครับมาผสมกับน้ำตาลทรายคนให้เข้ากันครับจากนั้นเราก็ใส่ยีสต์ลงไป1ช้อนโต๊ะครับเพื่อนๆห้ามใช้นมที่มีอุณหภูมิสูงนะครับอย่างเช่นนมร้อนนะครับไม่งั้นยีสต์จะตายแล้วก็จะทำให้แป้งขนมปังของเราเนี่ยไม่ฟูนะครับ พอเราใส่ยีสต์ลงไปแล้วก็คนต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับจากนั้นเราพักทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีเพื่อให้ยีสต์ทำงานครับ ระหว่างรอเราก็มาร่อนแป้งรอเลยนะครับเรานำแป้งเค้กผสมกับแป้งขนมปังครับจากนั้นเราร่อนจนแป้งละเอียดเลยนะครับ พอเราได้แป้งละเอียดแล้วเรานำไปใส่โถปั่นนะครับจากนั้นเราก็เติมเกลือ แล้วก็ไข่ไก่ลงไปครับ ไข่ไก่เนี่ยเพื่อนๆตีให้แตกก่อนนะครับมันจะได้ผสมเข้ากันง่ายขึ้นครับ จากนั้นเราก็ผสมไข่กับแป้งให้เข้ากันก่อนนะครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็นำยีสต์ที่เราพักทิ้งไว้จนขึ้นฟูแบบนี้นะครับนำมาใส่ลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็ตีด้วยความเร็วต่ำไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็ใส่เนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราก็ตีด้วยสปีดต่ำจนเนยกับแป้งเนี่ยเข้ากันเลยนะครับ พอแป้งกับเนยเข้ากันดีแล้วเราเพิ่มเป็นสปีดกลางตีต่ออีก 20 นาทีจนแป้งเนียนเลยนะครับ พอแป้งเนียนไม่ติดโถแบบนี้แล้วนะครับเราลองจับนำมายืดดูนะครับแป้งเนี่ยจะสามารถยืดเป็นแผ่นฟิล์มแบบนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับ จากนั้นเราก็นำมาคลึงให้เป็นลูกกลมๆนะครับแล้วเราก็จะพักแป้งไว้แบบนี้1ชั่วโมงครับ เพื่อนๆต้องหาฝามาปิดด้วยนะครับเพื่อป้องกันแป้งแห้งครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำคัสตาร์ดกันนะครับอย่างแรกเราใส่ไข่แดง2ฟองลงในอ่างผสมจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็นมสดชนิดจืดครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปครับ จากนั้นเราก็คนจนแป้งข้าวโพดละลายนะครับ พอแป้งข้าวโพดละลายดีแล้วเราใส่กลิ่นวานิลานะครับเพื่อเพิ่มความหอมครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำมากรองครับ เรากรองเพื่อให้เนื้อคัสตาร์ดของเราเนียนๆขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ยกไปตั้งไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนคัสตาร์ดเนี่ยมันข้นขึ้นแบบนี้นะครับ พอข้นขึ้นแบบนี้แล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะครับพอเราปิดไฟแล้วเราก็ใส่เนยสดชนิดจืดลงไปครับ จากนั้นเราก็คนจนเนยละลายนะครับ ตัวเนยเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความหอมให้กับตัวคัสตาร์ดของเราด้วยนะครับ พอเนยละลายดีแล้วเราพักทิ้งไว้ให้เย็นนะครับจากนั้นเรานำมาใส่ถ้วยแล้วก็ปิดด้วยพลาสติกแรปหรือว่าถุงพลาสติกก็ได้นะครับเรากดให้ชิดตัวคัสตาร์ดเลยนะครับเพื่อไม่ให้ไอน้ำเนี่ยมันระเหยออกมาแล้วก็กลายเป็นหยดน้ำนะครับเรากลับมาดูแป้งที่เราพักไว้1ชั่วโมงนะครับแป้งก็จะฟูขึ้นมาเป็น2เท่าแบบนี้เลยนะครับเราก็นำออกมากดไล่อากาศก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะนำมาแบ่งเป็นก้อนก้อนละ50กรัมครับ1สูตรนี้เราจะได้ทั้งหมด20ก้อนนะครับ พอเราแบ่งได้ก้อนละ50กรัมแล้วเราก็จะนำมาคลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ วิธีการก็คือนำมากดแล้วก็จีบแป้งเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ จากนั้นเราก็จะพักแป้งต่ออีก 15-20 นาทีครับ นี่นะครับกดลงไปแล้วก็จีบแป้งเข้ามาแล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆครับ นำไปพักในภาชนะที่มีฝาปิดนะครับเพื่อป้องกันแป้งแห้งครับประมาณ 15-20 นาทีครับ พอเราพักแป้งครบ 15-20 นาทีนะครับ ตัวแป้งก็จะฟูขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งเลยนะครับ จากนั้นเราก็นำมาขึ้นรูปนะครับ โดยการคลึงให้เป็นรูปวงรียาวๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ม้วนแป้งจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ โดยการม้วนลงมาแล้วเราก็กดให้แน่นนะครับ พอถึงด้านล่างแล้วเราก็จับจีบอีกทีนึงเพื่อไม่ให้แป้งเนี่ยมันหลุดจากกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราพักไว้เนี่ยแป้งก็จะฟูขึ้นอีกนะครับ มันก็อาจจะหลุดจากกันได้นะครับ จากนั้นเราก็นำมาวางพักบนถาดที่รองด้วยกระดาษไขนะครับ เตรียมอบได้เลยครับ เพื่อนๆหาผ้ามาคลุมหรือว่าเป็นถุงพลาสติกมาคลุมเพื่อป้องกันหน้าแป้งแห้งด้วยนะครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรานำแป้งมาคลึงให้เป็นรูปวงรียาวๆแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ม้วนแป้งจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ โดยการกดลงไปด้วยเพื่อให้มันแน่นนะครับ สุดท้ายเราก็จีบแป้งให้มันติดกันนะครับ แล้วก็คลึงอีกสักเล็กน้อยให้สวยงามนะครับ แล้วเราก็นำแป้งเนี่ยไปพักไว้บนถาด อีกประมาณ 60 นาทีครับ เพื่อนๆต้องหาผ้าหรือว่าหาพลาสติกมาคลุมไว้แบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันหน้าแป้งไม่ให้มันแห้งนะครับ พอเราพักแป้งครบ 60 นาทีแล้วนะครับ แป้งมันก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก่อนเข้าเตาอบเราก็จะทาด้วยนมสดชนิดจืดนะครับ เพื่อให้หน้าขนมปังเนี่ยมันมีสีสวยแล้วก็ไม่แห้งด้วยนะครับ จากนั้นเราวอร์มเตาที่อุณหภูมิ 170 องศา เปิดไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลมนะครับ วอร์มไว้ประมาณ 10 นาทีครับ พอครบ 10 นาทีเราก็นำขนมเข้าไปอบได้เลยครับ เราจะอบที่ถาดล่างสุดนะครับ เปิดไฟที่อุณหภูมิ 170 องศา เปิดไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลม ใช้เวลาอบขนมประมาณ 10-15 นาทีครับ พอขนมปังสุกแล้วเรานำออกจากเตา จากนั้นเราก็จะทาด้วยเนยสดชนิดจืดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้หน้าขนมเนี่ยมันเงาสวยแล้วก็มีความหอมด้วยครับ ทาตอนที่ขนมปังเนี่ยยังร้อนๆอยู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตีวิปปิ้งครีมนะครับ เราใช้วิปปิ้งครีมยี่ห้อ Rich นะครับ มีขายที่แมคโครนะครับ เราก็นำวิปปิ้งครีมใส่ลงในโถปั่นเลยนะครับ จากนั้นเราปั่นด้วย speed ที่เร็วสุดเลยนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆจนวิปปิ้งครีมเนี่ยมันตั้งยอดอ่อนๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำคัสตาร์ดที่เราพักไว้จนเย็นแล้วมาผสมกับวิปปิ้งครีมนะครับ เราก็ตักคัสตาร์ดลงในอ่างผสม จากนั้นเราคนให้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนก่อนนะครับ แล้วเราก็นำวิปปิ้งครีมมาผสมกับคัสตาร์ดได้เลยครับ เราจะใช้ที่ตีแป้งช่วยตีนะครับ คนให้คัสตาร์ดกับวิปปิ้งเนี่ยผสมเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วเราก็เตรียมนำไปใส่ไส้ขนมปังได้เลยครับ เราจะใช้ถุงบีบวิปปิ้งครีมแล้วก็หัวบีบแบบนี้เป็นตัวช่วยในการใส่ไส้นะครับ เราก็ตัดตรงปลายถุงแล้วก็ใส่หัวเข้าไปแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ตักวิปปิ้งครีมที่ผสมกับคัสตาร์ดแล้วใส่ลงไปในถุงครับ จากนั้นเราก็มัดปากถุงให้แน่นนะครับ พอเราพักขนมปังเย็นแล้วเราก็ใช้ตะเกียบแทงเข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วก็คว้านเพื่อให้ตรงกลางเนี่ยมันมีช่องสำหรับใส่ครีมนะครับ พอคว้านเสร็จแล้วเราก็นำไส้ครีมสดบีบอัดเข้าไปได้เลยครับ เราจะอัดให้แน่นเลยนะครับ จนไส้เนี่ยมันทะลักออกมาเลยนะครับ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับ วันนี้ 1 สูตรเนี่ยเราจะได้ขนมปังทั้งหมดประมาณ 20 ชิ้นครับ ใครอยากได้ไส้ครีมสดแบบเยอะๆเต็มๆนะครับ เพื่อนๆผ่าครึ่งเลยก็ได้นะครับ แล้วก็บีบครีมสดเข้าไปตรงกลางเลยนะครับ แบบนั้นก็จะได้ไส้แบบเต็มๆเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ สุดท้ายเราก็จะโรยน้ำตาลไอซิ่งเพื่อเพิ่มความหวานละมุนนะครับ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามด้วยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ขนมปังไส้ครีมสด ตัวขนมปังเนี่ยมีความเหนียวนุ่มนะครับ ส่วนไส้ครีมสดเนี่ยมันก็จะมีความฟูเบานะครับ แล้วก็มีรสชาติหวานมันหอมแล้วก็ละมุนมากๆเลยนะครับ daddy นี่ชอบไส้สูตรนี้มากๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไส้สูตรนี้ไปใส่กับขนมชนิดอื่นๆก็ได้นะครับ รับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ